สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายสิเฮ็ดหยังมาตาวัดมื้อเช้านี่กินข้าวง่ายแล้ว มาตาวัดก็มากินข้าวง่าย กินข้าวง่ายแล้วก็เลย พ่อใหญ่ไปเก็บผักขี้เหล็กมาให้ให้พูดพี่น้อง ได้กับคุถังหนึ่งเอาโลด ผักขี้เหล็ก อัน ว่าสิแกงใส่ หนัง หนังหลานไส้เอามาให้น้องเบ้นว่าท่านแม่เพิ่นเอาให้แต่หลายมื้อแต่โดนแล้วละ ก็เลยมาต้มไว้ อันใส่บักหัวหอยน้ำหัวบักหอยเชอรี่นี่ ก็สิเอาใส่น้ำแล้วก็สิใส่หนังน้ำ ว่าสิใส่ปลาย่างน้ำพี่น้องปลากุดย่างเป็นตาแซ่บตาแซ่บ นี่ ไปวัดผู้อื่นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากไปพ้อกันอยู่วัดผู้อื่นเด้อนี่ แนวใส่พี่น้องแนวใส่ เนี่ย ผักขี้เหล็กบาดนี่เบิ่งพี่น้องผักขี้เหล็ก งามงาม พาสิ แกงไปวัดมืออื่นเด้อผู้ใดอยากไปพ้อกันอยู่วัดเด้อจ้า พ้อกันอยู่วัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หูดแล้วก็สิฮ้อนแล้วก็สิไปต้มจืดๆบักแข้งกับหลายพี่น้องเอ้ยบักแข้งผู้ขา ดกดก ทางบ้านได้เก็บมาให้เบิ่ง พุ่นละสิเฮ็ดมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงบัดสิแกงพุ่นละพี่น้องเคียงปรุงเพิ่นสิหลายปานใด พ้อกันอยู่วัดเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นพ้อกันอยู่วัดเด้อจ้า สวัสดีค่ะ